เอาละกราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง คือว่าที่บ้านของลูกอยู่อำเภอกะแรง จังหวัดระยองใกล้กับวัดสารนาถธรรมาราม ลูกได้ตั้งศาลพระภูมิที่บ้านมีคนมาทักว่าการตั้งศาลพระภูมิใกล้วัดไม่ค่อยดีจะต้องแก้ไขให้ถูกต้อง ให้คนอื่นมาแก้ก็รู้สึกว่าไม่ได้เรื่องอะไรเลยผมเห็นลูกเห็นว่าหลวงพ่อเป็นที่พึ่งด่านสุดท้ายก็อยากจะขอคำแนะนำว่าการตั้งศาลพระภูมิหรือว่าเจ้าที่เจ้าทางใกล้วัดนั้นเราจะตั้งจะพูดจะทำแบบไหนจึงจะไม่มีเรื่องเดือดร้อนหรือ
เอางี้ที่
มีปัญหาเจ้าค่ะ
รื้อวัดนะ
วัดที่มาตั้งใกล้บ้านเราน่ะเหรอ
มันตั้งใกล้ศาลเราอ่ะ
โอ้เอาออกไปซะเลยงั้นเหรอ
ใช่รื้อไปเลยไปสร้างให้ใหม่
จะได้หมดปัญหางั้นเหรอ
ใช่
<laughs> อย่างนี้มีหวัง
มันไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าเขายังต้องตั้ง
ครับ
ก็ไปเชื่อไอ้คนประเภทนั้น
ที่จริงมันไม่เกี่ยวอะไรกันเลยใช่ไหมครับ
ไม่เกี่ยวกันเลย
อ๋อ แม้ที่จริงนะพวกหมอดูก็ดีหมอเจ้าก็ดีนะยิ่งไปหามากรู้สึกจะเปลืองตังค์มากแล้วไม่ค่อยจะได้ผลอะไรเลย เพราะฉะนั้นมาหาหลวงพ่อดีกว่าไม่
ดีไม่ดีมีองค์อีก
อย่างนั้นครับอย่างนั้นอะไรต้องอะไรต้องอะไรเข้าครูครอบครูขันห้าขันเก้า